สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่การเงินนะคะ เงินเงินเงิน ใครคิดว่าไม่สำคัญ แม่หมอคิดว่าสำคัญมาก <laughs> อ่ะ เรามาดูการเงินกันนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดเดือนเมษายนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีเมษ ลัคนาราศีเมษ มาดูกันเลยนะคะ อ่ะ มาชาวราศีเมษนะคะ การเงินในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แม่หมอจะเปิดไพ่สามใบนะคะ ทั่วไปการเงินจะมาจากทางไหน เสียเงินจากทางไหน และโชคลาภทางการเงินนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ การเงินนะคะของชาวราศีเมษเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เงินเงินใครคิดว่าไม่สำคัญ <laughs> เงินมันสำคัญมากนะคะ อืม ไม่มีเงินไม่ได้นะคะ อ่ะ มาชาวราศีเมษนะคะ การเงินในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ภาพรวมทั่วไปเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห การเงินค่อนข้างดีเนาะ โอ้โห ชาวราศีเมษค่ะ การเงินคุณดีมากนะคะ ดูสิ การเงินพระแม่ลักษมี โอ้โห การเงินพระแม่ลักษมีเลยนะคะ แล้วก็พระสุรัสวดี โอ้โห ขอบอกว่าชาวราศีเมษคะ การเงินคุณมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ใครที่ที่ผ่านมาเนี่ย เงินเดือนยังไม่ขึ้น จะมีการขึ้นเงินเดือนนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงฐานเงินเดือนนะคะ ใครที่อยู่ในองค์กรนะคะ แต่ถ้าใครได้มาแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ในบางคนเนี่ย บางทีก็เกิดขึ้นแล้ว หรือกำลังจะเกิดหรือเร็วๆนี้จะได้นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงฐานเงินเดือนให้มีการเพิ่มมากขึ้น โอ้โห และคุณจะแบบ มี มีทั้งคือแบบหล่อสวยรวยเสน่ห์เลยนะ ดูสิไพ่สองใบนี้หล่อสวยรวยเสน่ห์นะคะ มีเงินแบบ โอ้โห มาเรื่อยๆเลยนะ อยู่ อยู่แบบคุณชายคุณหญิงคุณนายเลยนะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีเมษช่างน่าอิจฉา ตามราศีกุมไปติดๆเลยนะคะ ชาวราศีเมษ เงินค่อนข้างดีในเดือน ไม่ค่อนข้างหรอก เงินคุณดีมากในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ รอรับคุณมีความสุขมากอะในเดือนนี้ อืม จะมีการเปลี่ยนแปลงเงินนะคะ เงินคุณจะดีขึ้นแล้วนะ ชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้นะคะ โอ้ยเงินมาเรื่อยๆเลยอะ เงินไม่ขาด อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่า เงินจะมาจากทางไหนได้บ้างของชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ เงินจะมาทาง เงินจะมาทางไหนได้บ้างนะคะ คือไพ่สวยมากอะ พระนาง โอ้ยไพ่แม่หมองอ <sighs> อ่ะ ขอสับดีๆหน่อยนะ แม่หมอชอบสับรุนแรง ชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษการเงิน เงิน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  เดือนเมเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีเมษการเงินจะได้มาจากทางไหนได้บ้างนะคะ เอ๊ย มาจากการทำงานล้วนๆเลยค่ะ เงินมาจากการทำงานนะคะ ช่วงเดือนช่วงเดือนเมษายนนี้เนี่ย โอ้โห นี่ ยิ่งคุณทำงานเท่าไหร่เงินก็มาเท่านั้นหรือได้มากกว่านั้น จริงๆแล้วเงินน่ะ เงินมันแบบว่องไว <laughs> เงินมันแบบว่องไวนะ ถึงแม้เงินจะมาเงินมันก็ไปไวได้ อันนี้ให้ระวังระมัดระวังนะคะ เงินไปจากทางไหนคะ ดูสิเนี่ย ทำขยันทำงานเพื่อคนที่คุณรัก โอ้ยชาวราศีเมษ ใครเป็นคู่ของชาวราศีเมษนี่ช่างโชคดีเหลือเกิน ดูสิ ไพ่ครอบครัวนะคะ คือแบบเงินมาก็หมดไปกับครอบครัวนะคะ คือแต่เราถามว่าเงินน่ะจะมาจากทางไหนได้บ้างนะคะ เงินมาจากเงินลอยลม เงินแบบ พัดมาเลยนะ เงินพัดมาจากทางอากาศก็มีนะ เออ นะ เงินจากยวดยานพาหนะด้วยนะ ขับรถไป เอาขับรถไปหาเงินนะ เออ ว่าหมอพูดอะไรเนี่ย อ่ะ เข้าเรื่องจริงจังแล้วนะ เงินน่ะมาจากการทำงานนะคะ ช่วงนี้ถ้ายิ่งคุณขยันทำงานนะ ก็ยิ่งได้เงินนะคะ ทำเข้าไปค่ะ วันไหนมี overtime นี่ทำไปนะ โอ ที ทำเข้าไปเลย มันจะยิ่ง double เลยนะ แล้วเงินจะเยอะมากเลยนะคะ คือแล้วคุณก็จะยิ่งขยันนะ ในเดือนนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าโหยขยันขยันขยัน เพราะมันเห็นเงินจริง อืม คือเงินมาจากการทำงานล้วนๆเลยนะคะ งานที่ คือเงินมาทุกวันน่ะ งานอะไรที่ เกี่ยวกับบริษัทด้วยนะ เพราะว่า ไพ่ใบนี้เป็น เป็นใบที่หาเช้ากินค่ำ หาเช้ากินค่ำในลักษณะนี้คือการที่ออกไปทำงานเช้ากับบ้านเย็นนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในองค์กรไหนนะ คุณจะ ได้เงินมาจากการทำงานแบบนั้นนะคะ คือแบบโห แล้วยิ่งคุณขยันเนี่ย เงินมันก็จะมาจะมา แล้วแถมเดือนตุลาคมนี้จะมีการ เปลี่ยนแปลงเงินเดือนของคุณด้วยจากเซตที่แล้วนะ เงินมันจะเยอะขึ้นน่ะ แล้วยิ่งคุณขยันยิ่งคุณทำนะ โอ้โห เงินมันก็จะยิ่งมานะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะ เงินมาไวไปไวนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วเงินมัน มันไปไหน เออ ไอที่มา ไปไวเนี่ย ไป ไปไหน มีเกณฑ์เสียเงินไปกับทางไหนบ้างนะคะ อ่ะ เรามาดูกันชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษนี่แบบ ขยันล้วนๆเลยอะถึงจะมีเงินมาแล้วมาเยอะด้วยสิโหแสดงว่าฐานเงินเดือนเยอะมากนะชาวราศีเมษคะ อืม ใครอยู่ชาวราศีเมษเนี่ยรู้ตัวไว้เลยนะว่าเงินเดือนคุณเยอะมากนะเออ ให้ขยันนะคะอ่ะทีนี้ชาวราศีเมษนะคะมีเกณฑ์เสียเงินไปกับทางไหนบ้าง อ้าวไพ่ขึ้นทางเดิมอีก คือ ผันผวนมากอะเงินน่ะ โอ้โห เอ๊ยยังไงเนี่ย บ้านนะคะอ่ะหลักๆเลยเนี่ยเงินเสียไปกับบ้านนะคะอาจจะมีการแบบ บ้านมันมีการต้องให้ทำอ่ะอืมเนี่ยบ้านช่องห้องหอและเสียหลายบาทด้วยนะ อาจจะเสียเงินหลายบาทไปกับการซ่อมแซมบำรุงบ้านนะคะมีตรงไหนนะตรงหน้าต่างเนี่ยลมเข้าหน้าต่าง <laughs> คือเรียกลมฝนมันเข้านะหน้าต่างเสีย นะประตงประตูอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะคือแบบ เสียเงินไปกับที่บ้านแม้แต่คนที่บ้าน ซ่อมแซมบ้านปรับปรุงบ้านนะคะอืมประมาณนี้นะแล้วก็เสียเงินเยอะด้วยนะคะเงินแบบมาเยอะก็เสียเยอะนะคะ ประมาณนี้รักษาสุขภาพด้วยนะก็ไม่น่าจะมีใครในบ้านป่วยด้วยนะชาวราศีเมษนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะเพราะว่าอะไรที่เกี่ยวกับทั้งบ้านและคนที่บ้านนะคะ อ่ะอุ๊ย <laughs> ทีนี้เรามาดู โชคลาภนะคะชาวราศีเมษมีโชคทางการเงินไหมนะคะในเดือนตุลาคมนี้นะคะ มี โชค ลาภทางการเงินไหมนะคะชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้นะคะ อืม โชคลาภหรอ โชคลาภในเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีเมษไม่มีนะคะ มาจากงานหลักเลยระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงระมัดระวังการเดินทางกลางคืนระมัดระวังการเสียเงินไปกับหลักฐานบ้านช่อง นะคะโอ้โหไพ่เตือนเยอะกว่าการโชคลาภนะอืมแล้วก็ ใครยืมเงินช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งให้ใครยืมนะคะให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินในเดือนตุลาคมนี้นะคะชาวราศีเมษนะคะเงินมาเยอะก็จริงแต่ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงถูกขโมยเงินเงินหายหรือใช้เงินไปกับที่บ้านนะคะไม่มีโชคทางการเงินในเดือนนี้เลยอ่ะอืม <laughs> ไม่เป็นไร เงินมันมาจากการทำงาน สู้ๆค่ะ ขยันทำงานเข้าไว้นะคะ ชาวราศีเมษนะคะอ่ะชาวราศีเมษนะคะ สู้ๆนะ ขยันทำงานแล้วคุณจะมีเงินเยอะเลยนะคะ เงินเดือนคุณก็น่าจะขึ้นด้วยแหละเนาะอืมไพ่โดยรวมแล้วคุณไม่ขาดเงินน่ะ แต่ว่าโชคไม่มีนะคะ คุณต้องขยันและอดทน คุณถึงจะได้เงินนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงนะคะ การเสียเงินไปกับการซ่อมบ้านดูแลบ้านนะคะ และคนในบ้านนะคะ และสุขภาพของคนในบ้านด้วยอ่ะเอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ชาวราศีเมษ สวัสดีค่ะ